วน การบวกการลบเศษส่วนในวิธีการเราต้องทำให้
ส่วนเท่ากัน
เราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน แล้วก็เอาเศษมาบวกลบกันส่วนตัวเดิมใช่ไหมคะ ข้อที่1ข้อที่2เศษ7ส่วน10ลบด้วยเศษ5ส่วน8ข้อที่2ส่วนเท่ากันหรือยังคะ ยังเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันโดยการ สร้างตารางผลคูณ เอา10แล้วก็8มาสร้างตารางผลคูณนะคะ เราจะเอาเลขที่น้อยๆสร้างก่อน8แล้วก็10เริ่มจาก2นะคะ2 3 4 5 6 8คูณ2ได้8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48ต่อไปเท่ากับคุณแม่10ถ้าเจอตัวซ้ำแล้วหยุดนะคะ10คูณ2เป็น12 20 13 14เจอหรือยัง
เจอแล้ว
อะไรซ้ำกันคะ แสดงว่าข้อนี้เราต้องทำให้ส่วนเป็น40โอเคเศษ7ส่วน10มาดูตัวส่วน10คูณอะไรเท่ากับ40คะ10คูณ4เราก็นำ4มาคูณทั้งเศษและส่วน ลบด้วยเศษ5ส่วน8 8คูณอะไรเท่ากับ40 8คูณ5เท่ากับ40เราก็นำ5มาคูณทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้7คูณ4ได้
7 4
28 10คูณ4ได้40ลบด้วย5 5 25ส่วน40 28ลบด้วย25เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ3ค่ะ
เหลือ3คนเพื่อนทันไหมคะ ได้เศษ3ส่วน40เศษ3ส่วน40ต้องทำอะไรต่อไหมคะ ไม่เพราะว่าเป็นเศษส่วน แท้ ถูกต้องค่ะตอบ ถ้าเป็นเศษส่วนเกินค่อยแปลงให้เป็นจำนวนคละนะคะแต่ถ้าเป็นเศษส่วนแท้เราก็ตอบเลย เสร็จเรียบร้อย1ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะทำโจทย์ให้2ข้อแล้วก็ให้เลือกทำนะคะ
โอเค
เศษส่วนปลอม